สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะ มุกค่ะ
แม่เมียวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันคะลูก
รีวิวเลโก้
ค่ะรีวิวตัวต่อนะคะ Sembo Sembo Block นะคะ นี่นะจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ
มันจะเป็นเหมือนต่อเมืองนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ได้มาสี่ชุดด้วยกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวก่อนชุดแรกเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ชุดนี้มันก็จะเหมือนกับเป็นบ่อนคาสิโนหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เนาะเป็นอันแรกนี้นะคะ
อันนี้ เหมือนคริสตจักรเลยอะ
นี่ค่ะพอต่อเสร็จแล้วสี่เซตมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ
อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้จะเป็นแบบอะไรคะ
เป็นเมือง
เป็นเหมือนอันนี้
อันนี้เหมือนคริสตจักรใช่เหมือนแบบว่าเป็นโบสถ์เนาะ
เป็นเหมือนโบสถ์ แล้วความพิเศษของมันก็คือเปิดไฟได้
มันมีไฟอะค่ะ อันเนี้ยเนี่ย
เนี่ย เนี่ยข้างๆกล่องมันจะมีเป็นเหมือนคล้ายๆมอเตอร์อย่างเงี้ย
นี่เขาจะบอกว่ามี writing นะคะ นี่นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจด้านหน้านะคะ จะเป็นกล่องสีขาว แล้วก็จะเป็นแบบที่เราจะต่อใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสี่ชุดนะคะ ถ้าเราต่อมามันก็จะเป็นแบบนี้
ที่เอามาต่อเป็นเมือง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราแกะกันดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะมีอะไรให้
คุณแม่
ใช่
บ้างอะ
หนูจะต่อน้อยไปหามากนะคะ
ต่อน้อยไปหามาก โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังแกะอยู่นะว่า ข้างในกล่องมันจะมีอะไรบ้างคะพี่เหมียวกับน้องมุกเอาออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย
ว้า ว โอ้ นี่ไงมอเตอร์
หมดแล้วนะ มันจะมีอยู่ถุงเดียวอาชูเพื่อนๆดู
ตรงนี้มันจะมีมอเตอร์ให้ค่ะ
โอเค นี่ในกล่องนะคะ ก็จะเป็นถุงอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาแยกออกดูกันว่ามีอะไรบ้าง
มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมด
ชอบมากแบบหนูอยากให้คุณแม่รีวิวมานานแล้ว
ชอบมากแต่จะต่อสำเร็จ จะต่อสำเร็จหรือเปล่า
ใช่เหอะ
เทเลย
อ่าค่อยๆเอา
นี่มีแผงวงจรด้วยอ่ะ นี่ไงไฟ
อันนี้จะมีวิธีไหมอ่ะ มีวิธีบอกไหมอ๋อ มันจะต่อเป็นชุดๆของมัน อันนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่งนี่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่ง แล้วก็อันนี้
แล้วมันก็จะมีเป็นไฟด้วยนะคะ
ทั้งหมดมีกี่ถุงลูก หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่ แล้วก็ห้า
ห้า
ตัวนั้นจะเป็นไฟนะคะ
แล้วก็จะมีคู่มือด้วย
แล้วก็จะมีคู่มือกางออกมาเลยค่ะลูก
โอ้ใหญ่เดี๋ยวได้ขาดค่ะเดี๋ยวมันขาด
อ๋อ
นี่จะเป็นคู่มืออ่ะชูคู่มือ
โอ้โห เยอะมาก
ก็เยอะ
คู่มือก็จะมีบอกตั้งแต่วิธีที่หนึ่งถึงวิธีที่ยี่สิบสองนะคะ นี่นะ นี่จะเป็นหน้าแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ถึงสิบค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีถึงยี่สิบสองเลยนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนดีกว่าเราต้องต่อตามเขาไม่งั้นเราจะงง
คุณแม่ค่ะ ฐานค่ะฐาน
อ่า เราต้องต่อฐานก่อน เอาถุงแรกออกมาเลยค่ะ
ถุงนี่อันนี้คือถุงฐาน
นี่นะอ่า
งั้นเดี๋ยวเราเอาถุงอื่น
น้องมุกชู
ถุงนี้คือถุงฐานนะคะนี่คือตัวฐานค่ะ
ลงก่อน
นี
โอ่เค อ่ะ น้องมุก
ตัดเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อ
พี่หมิวก็ต่อเป็นอยู่นะนี่เดี๋ยวพี่หมิว
ฐานอันแรกเนาะ
น้องมุกรู้แล้วมีวิธีไม่ต้องใช้อะไร
ตัดให้ โอ้เดี๋ยวโอ้โอ้ระวังนะคะ
อ่าโอเคมา อันแรกเราต้องเอาฐานสีดำๆนะคะ
อ่า
วางก่อน
อันนี้เพื่อนๆนะคะอันนี้ก็ต้องระวัง นิดหน่อยนะคะเพราะมันมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วย
ใช่ อ่ะอันที่หนึ่งวางเสร็จแล้วเราจะเอาเป็นสีเทาลูก
อ๋อสีเทานี่มันต้องเอามาต่อกันเนาะ
อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบอันนี้ป่ะสีขาวนี่
อ่าพี่เหมียวต่อ
นี่อันนี้สีขาว
อันนี้จะเป็นสีขาวไหนต่อตรงไหนเอ่ย
ใช่ไหมเอ่ย
เดี๋ยวนะคะมันจะมีที่มันมีรูอยู่อันนึง
อันไหนพี่เหมียว
เดี๋ยวพี่เหมียว
อันนี้จะเป็นโค้งๆนี่ไงเขาจะบอกว่าอันนี้มีสี่อันลูก
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะคะโอ้ยมันมีที่มันมีสติ๊กเกอร์
มีไหมปุ่มปุ่มมีแปดอัน
อ๋อพี่เมย์วงกลมมีแปดอัน
นี่ค่ะอันนี้หนึ่งคูณหนึ่ง มีไหม
ตุ่มตุ่มอ่ะที่มัน
หรือว่าเขาจะให้เราเอาจากถุงอื่นด้วย
ตุ่มๆ
เดี๋ยวพี่เหมียวขอดูแป๊บนึงนะ
อันนี้ก็จะยากมากนะคะต้องใช้ความชำนาญนิดนึง
แป๊บนึง
แต่อันนี้ก็น้อยสุดกับเพื่อนแล้วนะคะน้อยมากอันเนี้ย
มีไหมลูก หนึ่งสอง
ตอนแรกหนูนึกว่าจะง่ายนะเนี่ย
มันไม่ง่ายนะเนี่ยมันยากมาก
เยอะมาก
ไม่มีอันนี้
ไม่มีก็เอาถุงนี้ก่อนแม่ว่าน่าจะเป็นอันนี้
นี่อันนี้หรือเปล่า
อันนี้ปะ ตอนนี้เราก็จะงงๆกันแล้ว
อ๋อเขาเป็นสติกเกอร์มาให้นี่
เฮ้ยมีระฆังนี่ไงระฆัง
ต้องแทงอ่ะ
หนึ่งนี่หนึ่งคูณหนึ่งแล้วก็อันไหนอันนี้หาอันนี้มาลูก
อันนี้
มันจะมีบอกอันนี้
นี่หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าเผลอ
ที่เป็นปุ่มตรงกลางสี่เหลี่ยม
นี่ อันนี้หรือเปล่าคะคุณแม่
อะไรสี่เหลี่ยมตรงกลางค่ะ
นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อแม่รู้แล้วอันนี้มันจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้นี่มันต้องใส่ด้วยกันอย่างนี้แล้วเอาตรงกลางมาล็อก
อันนี้หรือเปล่าคะ หาไม่เจอ
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมโอเคค่ะตอนนี้เราก็ไปขั้นตอนที่สองนะมันก็ยากมากเลยนะเนี่ย
ได้ประมาณนี้
นี่นะเดี๋ยวเรารู้หลักแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนที่สามกันเลย
นี่ค่ะเรายังไม่ติดตรงนี้เลย
ขั้นตอนที่สามเราก็จะอ๋อมันจะมีสีขาวสองอันนี่ไง สีขาวอันยาวกับสีขาวอันสั้น
เล็กโตค่ะอันยาวตรงนี้
น้องหมิวดูถุงอื่นสิมีไหมขาวอันสั้น
แม่ขอแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ได้อยู่นี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะลูกค่อยๆแกะแต่อย่าเทออกมานะคะแล้วขั้นตอนที่สามจะเป็นหมุดกลมๆให้ใส่ลองใส่
คือมันยากมากเลยพี่ก็เลยกดเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วลูก
ขั้นตอนที่สองเสร็จแล้ว
ขั้นตอนที่สา ม แล้วต่อไปขั้นตอนที่สาม
ต่อไปสาม
ขั้นตอนที่สาม
จะมีจุดๆ
ต้องการจุดกับสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลอ่ะนี่อ่ะแม่หยิบมาให้แล้วเอาสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลลูกแบบนี้
ตรงไหนคะ
สี่อันมีไหมลองดูถุงอื่นพี่เหมียวเอาวางตรงนี้ก่อนลูกมันจะมีตัวอย่างบอกนะคะแต่เราก็ต้องแบบ
ตรงไหนเอ่ย ไม่มีอะไรนี้นะคะ
ทำยากมากอ่ะนี่มันจะมีวิธีการบอกเยอะมาก
เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะเดี๋ยว นี่ค่ะวางไว้ตรงนี้แล้วก็
อ๋อไม่มีสายเสียบเหรอคะพี่เหมียว
สายเสียบอีกอันนึงนะคะ
เขาใช้อันเดียวค่ะลูกฝั่งเดียวค่ะ ถูกไหม
ถูกไหมอ่ะน้องมุกวาง
เอาเราไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่
วางอีกมันต้องมีอีกสองอันค่ะ
อีกอยู่ไหนอีกอันนึงเดี๋ยวแม่หาค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็ถึงตอนที่แม่ต่อเป็นไฟแล้วนะมันก็จะมีหลอดไฟมาให้นะคะอันนี้มันก็สามารถเปิดได้นะคะตรงปุ่มนี้นะเดี๋ยวแม่จะลองเปิดให้ดูนี่มันก็จะเป็นไฟสว่างมากเลยเนาะพี่เนาะ
แล้วมันก็ ใช่ค่ะมันจะเป็นไฟเหมือนเลโก้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าถ้าเกิดต่อออกมาแล้วนะเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะเดี๋ยวแม่กับพี่หมิวก็จะต่อไปเรื่อยๆเนาะน้องมุกด้วยเนาะก็ช่วยกันตอนนี้มันก็ถึงขั้นตอนประมาณที่หกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันต่อที่ขั้นตอนที่เจ็ดเลยดีกว่า
เลย
มันก็จะยากนิดนึงนะคะต้องใช้ความแบบว่าใจเย็นๆนิดนึงนะถ้าเกิดเราใจร้อนมันก็จะต่อไม่ได้นะ
ค่ะ
โอเคไปอันนี้อะไรลูกอันที่หนึ่งต้องใช้ข้อไหนเอ่ย
มันจะมีแบบที่มันเป็น
ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะจะใช้เป็นฐานสี
นี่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 
อ่ะ ใช้เป็นอันนี้สีเรียบ
เดี๋ยวพี่หมีให้ สีขาว
สีขาวสามอันอ่ะเดี๋ยวแม่จะหยิบให้อ่ะน้องมุกเอานั้นเก็บออกไปก่อนสิลูกเดี๋ยวมันจะงงอ่ะ
เดี๋ยวมันจะยิง
อันนี้
ตอนนี้แม่ก็จะเลือกเป็นชิ้นที่จะต้องต่อนะคะให้กับพี่หมิวน้องมุกนะสามชิ้นนี่ค่ะ
นี่แล้วก็อันนี้อีก
ก็ไหนอีกช่วยกันหา
นี่พี่เหมยเจอแล้ว
ไหนคะแบบไหน
เป็นแบบนี้
อ่ะโอเคอ่ะสามชิ้น
ตรงนี้ค่ะตรง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ต่อเสร็จไปแล้วหน้าหนึ่งใช่ไหมลูก
นี่ค่ะ
เราก็ถึงวิธีที่สิบเอ็ดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อวิธีที่สิบสองถึงวิธีที่ยี่สิบสองเลยหน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะนี่นะด้านหน้านะคะ
พี่เหมยบอกว่ามันจะใหญ่แต่มันเล็กนะ
แล้วก็ด้านข้างนะคะจะเป็นแบบนี้นะ
น่ารักอ่ะ
มันต่อยากนิดนึงเนาะแล้วก็ชิ้นส่วนมันเล็กมากนะคะถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กๆเล่นก็ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วย
ใช่อาจจะเอาเข้าปากก็ได้นะ
ถ้าเป็นน้องเล็กๆอะเนาะมันก็จะอันตรายนิดนึงโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อเป็นขั้นตอนที่สิบสองกันเลยใช่ไหมคะลูก
โอเคค่ะ
ไปเลยมาไหนเดี๋ยวแม่จะช่วยเลือกให้เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นตัวนี้นี่ มาเดี๋ยวแม่จะชี้
อ่าเดี๋ยว
ให้คุณแม่
มาเอาไป อันนี้สองอันนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
ติดตรงไหนคะคุณแม่
นี่นะเป็นกลมๆเล็กๆแต่ละชิ้นจะเล็กมากมันต้องใช้
ตรงนี้
ใช้ความ
ค่ะ
หน้า
แบบว่าสมาธินิดนึงใช่ถูกต้องลูกอ่ะขออนุญาตหันหน้ามา
ที่มันอยู่แหละ
ถูกแล้วที่น้องมุกบอก
เอาใส่นะ
อ่าก็เสร็จแล้ว
อันนี้ก็ต้องใช้แบบกดๆนิดนึงนะคะ
ใช่แม่แม่
โอ้มีกระจกด้วย
แล้วก็
แล้วก็ใส่อันนี้
ขั้นตอนต่อไป
นี่น้องมุกรู้
มีสติกเกอร์
นี่อันอันสีเขียวนะคะ
เจอแล้วไม่ใช่สีเขียวอ่ะ
สีนี้ติดอันนึงสีเขียว
มันเอามุกอันนี้เอามาติดเอามาติด
มันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่สีเขียวได้ไงล่ะหมิว
อันนี้
แม่หมายถึงอันนี้
มุกเอามาติดสติกเกอร์ก่อน
ติดเลยลูกเดี๋ยวมันติดเข้าไปแล้วมันจะยาก ค่ะตอนนี้นะคะแม่พี่หมิวน้องมุกนะคะก็ใช้เวลาในการต่อเจ้าตัวเลโก้หรือว่า Sembo Block นะคะเป็นเวลานานมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
พอต่อเสร็จแล้วนะคะมันก็เหลือตัวต่อด้วยอ่ะแล้วมันจะออกมาเป็นสภาพไหนก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แต่มันต้องออกมาเป็นแบบนี้นะคะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าฝีมือแม่พี่หมิวน้องมุกจะเป็นยังไงนะอ้าวพี่หมิวเปิด
ฮัลโหล
นี่ น้องมุกดีใจไหม
ตอนแรกอ่ะ
ดีใจ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณ แต่แต่ตอนแรกคุณแม่เอาไฟมาวางข้างล่างแต่น้องมุกบอกเอาข้างบนสิคะคุณแม่
ใช่น้องมุกก็บอกว่าไฟไม่ต้องติดข้างบนนะคะแม่นี่เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูกันใกล้ๆนะคะ
ปิ้ง
ความพิเศษของมันคืออะไรลูกแต่ด้านหลังมันจะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะคะ
แต่มันเปิดไฟด้วย
อ้าวน้องมุกโชว์เลยเปิดไฟ
หนึ่งสองสาม
นี่สวยมากๆเลย
คือตอนกลางคืนอ่ะเราก็เล่นได้นะเราก็เปิดไฟเล่น
มันก็เป็นแบบว่าเหมือนตัวโมเดลนะคะน่ารักน่ารักนะที่เราสามารถจะเก็บสะสมไว้ได้ด้วยนะคะมันก็จะเป็นเซตเลยนะอย่างที่แม่บอกว่าถ้าเกิดเราต่อครบสี่เซตเมื่อไหร่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ มันจะมีประมาณสี่คอลเลกชันนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปดูได้ที่ ไอ จี ของร้านลีโอทอย
ลีโอทอ
นะคะก็ขอบคุณร้าน
ย
ลีโอทอย ด้วยนะคะที่ส่งตัวเลโก้หรือว่า Sembo Block มาให้พวกเราได้ต่อกันนะคะมันก็ ยากมากค่ะแม่บอกเลยนะคะ
และถ้าอย่างอื่นแล้วถ้าสามแบบนี้จะยากขนาดไหนเพราะว่ามีสองชั้นน่ะ
ใช่ค่ะขนาดหลังนี้นะหลังเล็กนะเนี่ยนะ
ชั้นเดียว
แม่ใช้เวลาแบบว่าเกือบแบบเกือบชั่วโมงอะแล้วถ้าเกิดเป็นห่ลังใหญ่สงสัยต้องใช้เวลานานมากแน่เลยนะคะ
ใช ประมาณสองชั่วโมงได้ชั้นละชั่ว่โมง
ใช แล้วเป็นไงคลิปนี้เราก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนดีไหมลูก
ค่ะ
ค่ะถ้าไงนะคะฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้พี่หมิวน้องมุกนะคะได้ที่ไหนลูก
YouTube Facebook มี
Facebook Instagram ด้วยนะคะตอนนี้นะมี Instagram แล้วเนาะสำหรับวันนี้ค่ะเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
ค่ะ บ๊ายบายเหนื่อยมาก
ย ว้าวนี่สวยมากๆเลย
ตั้งแต่